สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน
ขอบคุณนางเอกแนนแจกวัตถุวันตี
ขอบคุณนะครับ
พ่อ
ขอบคุณ 9779
<laughs> พี่สาวเพิ่นฝากมาให้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเบิ่งคลิปอีหลามื้อก่อนว่าพ่อเล่าความฝันเพิ่นเลยโชคหมานเพิ่นหมานเพิ่นก็เลยโอนมาให้
อา เออ อื ม โอ๊ย อัน
ให้อีพ่อ 500
มันอยู่ร้อยเอ็ด อยู่เสลภูมิ บ้านอัน
อืม
บ้านเลาแขม สิไปอีกอยู่
อ่า
คันไปบ้านนี้
เออ
คันสิหาเวลาไป
มันอยู่ทางบ้านเฮาพอดีเนาะ
มันอยู่ทางกาฬสินธุ์ทางร้อยเอ็ด
อืม
อยู่เสลภูมิ
เออ
ก็บ่ไกล บ่เหนือบ่ากว่าแรง สิมีโอกาสสิไปนอนอยู่หั้น ไปนอนเอาอีก สิไปเลี้ยงน้ำแดงเพิ่น
สิไปนอนเอาอีก
อัน
เออไปเลี้ยงน้ำแดงเพิ่นพร้อมอืม
มัน เป็นตาสะออนสะออน อันผีนั่นเพิ่นเจ้ามันเป็นบ้านเพิ่นเลยเว้ากันแต่สวดสวดสวดแล้วก็เขียนให้
อ่า ไทบ้านเพิ่นก็เว้า
มันเป็นบ้าน
อ๋อเพิ่นเป็นบ้านเพิ่น
มันเป็นบ้านของผีนะ
อืม
มีแต่ต้นตะเคียนอยู่นำกันแหม
เออพ่อก็ไปกางเต็นท์นั่งอันหม้องนั้นพอดีบัดนี้
กางเต็นท์อยู่หั้นเพิ่นบ่เป็นหยังนอนหลับลงไปเพิ่นฝันสวดสวดสวดมา
เออ ผัดบ่รู้ก็คิดว่าเป็นไม้ธรรมดา
เพิ่นบ่รู้ ก็บ่รู้จักว่าไม้ตะเคียน
เออบ่รู้จักว่าไม้ตะเคียน
บ่รู้จักยังก็มารู้จักอันยามมื้อเช้า
เออ เออ โอ้
มันแจ้งแล้ว
บัดมันแจ้งแล้ว เออ
อันแม่นพระผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่าอยู่ดอก
อ่า
คันได้ตัวดีบอกแหน่เด้อพะนะ
โอ้แสดงว่าเคยมีผู้ใด
คันได้ตัวดีบอกแหน่เด้อแสดงว่าเขาเจ้าอันนั้น
อา
เขาเจ้าก็บ่กล้านอนจักคน
อืม เออเพิ่นก็ให้ตรงๆเลย
พระอันผู้นั้นแต่ว่าเขาเจ้าก็สิเบิ่งไลฟ์สดอยู่ดอกคันเบิ่งไลฟ์สดเขาเจ้าก็สิ
จ้ะ นั่นล่ะพี่น้องแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยเฮาเพิ่นโชคหมานนำเพิ่นก็เลยฝากมาลัยมาให้อีพ่อให้อีพ่อซื้อปิ้งไก่นำทาง
ได้ ค่ะ ฝากน้ำใจมาให้ เพราะว่าไปหาซื้อบ่ได้
จ้ะ <laughs>
ไปหาซื้อบ่ได้
มื้อนี้เราเดินทางไกลฟ้าวกินข้าวขึ้นรถแล้วก็เดินทางยาวๆเลย
ไปโคราช ขึ้นรถก็นอนพู้นล่ะไปฮอดพู้นยังสิซื้อกิน
อืมจ้ะๆเอาลูกไปก่อน
โอ๊ย บ๊ายบาย ขอบคุณนะคร
พ้อกันอยู่งานัค่ะขอบคุณพี่สาวนะคะ
บขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ